ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ จิตตนคร นครหลวงของโลก พระนิพนธ์ในสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ตอนที่ 81 จิตตนครตึงเครียดคับขันที่สุด โรงงานสังกัดธาตุทั้งห้า ขณะที่สถานการณ์ทางทหารในจิตตนครกำลังตึงเครียดที่สุดนั้น สถานการณ์ทางธรรมชาติทุกอย่างของจิตตนครก็ทวีความคับขันขึ้นมาอีกด้วย คือจิตตนครที่เป็นเมืองมีภูเขามหึมาวงล้อมเป็นเหมือนอย่างวงแหวน และค่อยๆกลิ้งเข้ามาหาทั้งสี่ทิศโดยรอบดังกล่าวในตอนที่ว่าด้วยเขาวงแหวนแล้วนั้น ได้กลิ้งใกล้เข้ามายิ่งขึ้น และยิ่งสูงเงื่อมง้ำจดฟ้าน่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก ถ้าไม่หยุดกลิ้งเข้ามาก็น่ากลัวว่าจะกลิ้งเข้ามาบดขยี้จิตตนครทั้งสิ้นให้พินาศ ไม่มีทางที่จะหลีกเลี่ยง ทั้งเมื่อภูเขาวงแหวนกระชับวงอันมหึมาสูงจดฟ้าเข้ามา อาการแปรปรวนของจิตตนครเองก็เพิ่มมากขึ้น ธาตุดินน้ำไฟลมก็ไม่ปกติ ถนนสี่แพร่งของเมืองก็ชำรุดทรุดพังจนเกือบเหลือที่จะซ่อม ระบบสื่อสารชั้นนอกชั้นในทั้งหกก็ชำรุด หัวหน้าของระบบสื่อสารทั้งหกก็ทุรพลหย่อนกำลังเรี่ยวแรง ไม่ว่องไวกระฉับกระเฉงเหมือนเดิม โรงครัวของเมืองก็ชำรุด ระบบขนส่งและคมนาคมทางท่อ ตลอดถึงระบบขับถ่ายทางท่อต่างๆทั่วเมืองก็ทรุดโทรมลงทั่วไป โรงงานต่างๆของเมืองก็เช่นเดียวกัน โรงงานต่างๆเหล่านี้ตั้งอยู่ทั่วจิตตนคร ได้แก่โรงงานเกศา คือทำผม โรงงานโลมา ทำขน โรงงานนขา ทำเล็บ โรงงานทันตา ทำฟัน โรงงานตะโจ ทำหนัง โรงงานมังสัง ทำเนื้อ โรงงานนหารู ทำเอ็น โรงงานอัฐีทำกระดูก โรงงานอัฐิมินชัง ทำเยื่อในกระดูก โรงงานวักกัง ทำไต โรงงานหัตถยัง ทำหัวใจ โรงงานยกนัง ทำตับ โรงงานกิโลมะกัง ทำพังผืด โรงงานปิหกัง ทำม้าม โรงงานปัปผาสัง ทำปอด โรงงานอันตัง ทำไส้ใหญ่ โรงงานอันตะคุนัง ทำไส้เล็ก โรงงานอุทริยัง ทำอาหารใหม่ โรงงานกรีสัง ทำอาหารเก่า โรงงานมัทธเกมัทธลุงคัง ทำขมองในขมองศีรษะ โรงงานเหล่านี้สังกัดอยู่ในอธิบดีกรมโรงงานคนหนึ่ง ชื่ออาโปธาต ยังมีโรงงานทำไฟอีกหลายโรง สังกัดอยู่ในอธิบดีกรมโรงงานอีกคนหนึ่ง ชื่อเตโชธาต ยังมีโรงงานทำลมอีกหลายโรง เช่นโรงงานอัสสาสะปัสสาสะ ทำลมหายใจเข้าออก สังกัดอยู่ในอธิบดีกรมโรงงานอีกคนหนึ่ง ชื่อวายโยธาต ยังมีโรงงานทำอากาศคือช่องว่าง เช่น ท่อต่างๆ ซึ่งต้องมีอยู่มากมาย สังกัดอยู่ในอธิบดีกรมโรงงานอีกคนหนึ่ง ชื่ออากาศธาตุ โรงงานทั้งปวงนี้ล้วนชำรุดทรุดโทรมทั้งหมดทั่วเมือง ความเปลี่ยนแปลงชำรุดทรุดโทรมดังกล่าวคือความไม่เที่ยงย่อมเกิดขึ้นแก่ทุกคนทุกสิ่งไม่มียกเว้น ผู้มาบริหารจิตคือผู้กำลังพยายามจะทำใจของตนให้สามารถรับสภาพที่ไม่เที่ยงได้อย่างไม่เกิดความยินดียินร้าย วุ่นวายจนเกินไป ทำได้เพียงไรก็จะมีจิตใจสงบสบายโดยควรแก่ความปฏิบัติเพียงนั้น ตอนที่ 82 โรงงานเก่าแก่ชำรุดผลิตของไม่ดีออกมา โรงงานในจิตตนครทั้งหลายรวมเข้าเฉพาะที่สำคัญสำคัญก็มากกว่า 40 โรงงาน แต่ละโรงงานเดิมเมื่อยังใหม่ๆก็ผลิตสิ่งต่างๆออกมาได้อย่างดี ทั้งโดยคุณภาพและปริมาณ ชาวจิตตนครมีสิ่งต่างๆบริโภคอุปโภคเพื่อดำรงชีวิตอยู่เป็นสุขและสนุกสบาย ทั้งงดงามไปทั่วเมือง ไม่มีสิ่งไรบกพร่อง เป็นสมัยที่สมุทัยสบายใจที่สุด เพราะชาวเมืองพากันสนุกสบาย ดังที่ฝ่ายคู่บารมีเรียกว่ามัวเมาอยู่ในวัย ในความไม่มีโรค ในชีวิตและในความพรั่งพร้อมทั้งปวง ไม่จำต้องสร้างมายาอะไรขึ้น ความพรั่งพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างในจิตตนครเอง เป็นเครื่องทำให้ชาวจิตตนครพากันหลงระเริงยินดี สมุทัยเพียงแต่คอยสร้างโรงภาพยนตร์อารมณ์ ส่งเสริมความสุข สนุกสนานให้ยิ่งขึ้น ทั้งกลางวันและกลางคืน ทั้งสร้างสถานบำเรอบำรุงต่างๆ เกลื่อนเกร่อทั่วไป คล้ายกับเมืองที่เรียกว่าศิวิไลทั้งปวงในปัจจุบัน แต่ต่อมาเมื่อโรงงานทั้งหลายแก่เก่าชำรุดประกอบทั้งธรรมชาติแวดล้อมจิตตนคร ปรากฏเป็นภูเขาวงแหวนมหึมากระชับเงื้อมง้ำเข้ามาโดยรอบ และภายในจิตตนครเองก็มีอาการแปรปรวนทรุดโทรมลงทุกอย่าง ดังกล่าวมาโดยลำดับ โรงงานทั้งหลายก็พลอยยิ่งชำรุดและลดจำนวนและคุณภาพสิ่งที่ผลิตออกมาลงไปทุกที ปรากฏผลเป็นความไม่เพียงพอไม่งดงามขึ้นทั่วไป ยกตัวอย่างเช่น โรงงานเกษาทำผม เดิมผลิตผมออกมามีสีงดงามดำสนิท สำหรับชาวประเทศผมดำเช่นไทยเรา และมีจำนวนมากเพียงพอปกส่วนศีรษะเมืองทั้งหมด แต่ต่อมาเมื่อโรงงานเก่าแก่ชำรุดก็ผลิตผมออกมาไม่ได้สีเหมือนเดิม กลายเป็นสีขาวมากขึ้น จนถึงไม่อาจผลิตเป็นสีดำได้ ออกมาเป็นสีขาวโพลนไปทั้งหมด ทั้งโดยมากไม่เพียงพอที่จะใช้ ทำให้ศีรษะเมืองดูโล่งเตียนไปข้างหน้าบ้าง ข้างหลังบ้าง ตรงกลางบ้าง ข้างๆบ้าง บางทีก็โล่งเตียนไปทั้งหมด แปลว่าผลิตออกมาไม่ได้หรือน้อยเต็มที เป็นเส้นละเอียดเล็กน้อยเกือบจะมองไม่เห็นด้วยตา ทำให้สมุทัยต้องเข้ามาทำมายาปิดบังด้วยวิธีต่างๆ เช่น ทำยาย้อมผมให้ใช้ เพื่อให้มองดูดำสนิทเหมือนอย่างไม่มีอะไรเกิดขึ้น และสอนวิธีหวีส่วนที่มีมากไปปิดส่วนที่บกพร่อง หรือสร้างผมปลอมขึ้นสวม ทั้งสอนวิธีดัดแต่งต่างๆ ต่อสู้กับสัจจะของธรรมชาติอย่างเต็มที่ โรงงานตะโจทำหนังทีแรกผลิตหนังออกมาตึงเรียบเปล่งปลั่งงดงาม เมื่อเก่าแก่หนังที่ผลิตออกมาหย่อนย่นสีคล้ำหมอง สมุทัยสอนวิธีใช้แป้งสีตกแต่งต่างๆ จนถึงใช้วิธีผ่าตัดดึงที่หย่อนให้ตึง แต่เมื่อเก่าหนักๆเข้าถึงย่นเป็นเกลียวกร้านหยาบเหลือที่จะตกแต่ง สมุทัยก็แนะนำให้พอกแป้งเข้าไว้ จนเหมือนอย่างใช้ปูนโบกผนังตึก หนักเข้าสมุทัยก็เหลือกำลังแก้ไข แต่ก็ยังบอกว่าไม่เป็นไร จะสร้างโรงตะโจให้ใหม่แทนโรงเก่านี้ ตอนที่ 83 สิ่งประกอบเป็นจิตตนครและระบบงาน จิตตนครจำต้องอาศัยสิ่งที่ผลิตขึ้นจากโรงงานทั้งปวงนี้ มาประกอบเป็นจิตตนครขึ้น ตั้งต้นแต่จุดแห่งชีวิตที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า อันเรียกว่ากะละละ หรือบางคนในปัจจุบันเรียกว่าเซลล์ จุดเริ่มต้นแห่งจิตตนคร องค์พระบรมครูทรงเรียกว่ากะละละดังกล่าว และพระอาจารย์ผู้ศิษย์ของพระองค์อธิบายว่า ประมาณหยาดน้ำมันงาที่ติดปลายด้ายที่ฟั่นด้วยปลายขนทราย3เส้น คือเป็นอย่างหยาดน้ำมันงานิดหนึ่ง ส่วนทางวิชาการแพทย์ปัจจุบันแสดงว่าประกอบด้วยเซลล์ที่เล็กที่สุด ซึ่งไม่สามารถจะมองด้วยตาเปล่า ต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องดู จึงจะเห็นว่ามีลักษณะเป็นของเหลวคล้ายวุ้นอย่างเละๆ หรือแป้งเปียก มีธาตุต่างๆผสมอยู่หลายอย่าง จิตตนครประกอบด้วยเซลล์เป็นจำนวนมาก และมีการแบ่งแยกหน้าที่ออกเป็นหมวดๆ เพื่อทำหน้าที่หลายอย่างให้เหมาะสม แต่ละหมวดรับผิดชอบแตกต่างกัน แต่ทำงานเพื่อประโยชน์ส่วนรวม เซลล์เหล่านี้ยังประกอบกันขึ้นเป็นเนื้อ และเนื้อตั้งแต่2ชนิดขึ้นไป ประกอบกันขึ้นเป็นอวัยวะ เช่นกระเพาะอาหาร ลำไส้ ตับ อวัยวะที่ทำหน้าที่รวมกันหรือเกี่ยวเนื่องกันหลายอวัยวะ จะรวมกันเข้าเป็นระบบตามหน้าที่ของแต่ละชนิด ทั้งหมดมี 9 ระบบคือ 1. ระบบโครงกระดูก มีหน้าที่เป็นโครงร่างเป็นต้น มีจำนวน 206 ชิ้น แพทย์โบราณในลังกานับได้ 300 ท่อน ส่วนเด็กในครรภ์จะมีประมาณ 800 ชิ้น เพราะกระดูกยังไม่ต่อกัน 2. ระบบกล้ามเนื้อ มีคุณสมบัติหดตัว ยืดตัว หรือหย่อนตัวคล้ายยางเป็นต้น 3. ระบบประสาท มีหน้าที่ควบคุมหน้าที่ต่างๆของจิตตนคร ให้ปฏิบัติและประสานงานกัน ควบคุมความคิดและความประพฤติทำให้เห็นได้ ให้ได้ยินได้ ให้พูดได้ ให้เคลื่อนไหวได้ ควบคุมหน้าที่ของอวัยวะภายในให้ดำเนินไปโดยปกติ รับความรู้สึกต่างๆจากภายนอกโดยรอบ และบอกได้ว่าสิ่งนั้นเป็นอะไร ควรจะจัดการปฏิบัติอย่างไรต่อสิ่งเหล่านั้น 4. ระบบการไหลเวียนของโลหิตและน้ำเหลือง ประกอบด้วยหัวใจ หลอดเลือดและเลือด เพื่อไปเลี้ยงส่วนต่างๆของจิตตนคร 5. ระบบหายใจ ประกอบกับอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการหายใจ ได้แก่ จมูก ช่องจมูก ปอด โครงกระดูก กระบังลม และกล้ามเนื้ออื่นๆ ที่เกี่ยวกับการหายใจ เพื่อให้มีการแลกเปลี่ยนแก๊สระหว่างโลหิตกับอากาศ โดยรับเอาออกซิเจนเข้าไว้ ถ่ายเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ช่วยทำให้ความร้อนอยู่ในระดับปกติเป็นต้น ในเวลาหายใจเข้าช่องอกจะขยายโตขึ้นทุกๆทาง ทั้งด้านหน้า ด้านหลัง และด้านข้างๆ โดยรอบ กล้ามเนื้อบางส่วนหดตัว ซี่โครงยกขึ้น ท้องยื่นออก ปอดพองโต โดยช่องอกขยายใหญ่ขึ้น อากาศก็จะผ่านเข้าไป เวลาหายใจออกช่องอกจะแคบลง โดยกล้ามเนื้อบางส่วนหย่อนตัวลง ทำให้ซี่โครงกลับลงมาที่เดิม และกระบังลมหย่อนตัวดันขึ้นมาในช่องอก โดยกล้ามเนื้อหน้าท้องหดตัวดันอากาศให้ออกจากปอด ที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดเพื่อแสดงให้เห็นว่าโรงงานทั้งปวงในจิตตนครมีความจำเป็นแก่จิตตนครเพียงไร อนิจจังคือความไม่เที่ยงทั้งหลายของจิตตนครเกิดจากโรงงานเป็นต้นเหตุทั้งสิ้น เมื่อโรงงานเองก็ไม่เที่ยง คือแปรเปลี่ยนจากใหม่เป็นเก่า จากแข็งแรงเป็นชำรุดทรุดโทรม สิ่งที่โรงงานผลิตขึ้นก็ย่อมต้องเสื่อมคุณภาพไปด้วย คือย่อมไม่เที่ยงไปด้วย และความไม่เที่ยงนี้จะแก้ให้กลับเป็นเที่ยงหาได้ไม่ วิธีจะรับความไม่เที่ยงที่ถูกต้องสมควรที่สุด จึงไม่ใช่อยู่ที่ความพยายามใช้วิธีของสมุทัยเข้าปกปิดแก้ไข แต่ต้องอบรมปัญญาให้เกิดให้ตระหนักในความจริงว่านั้นเป็นสิ่งไม่เที่ยง ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดา กลับมาติดตามรับฟังจิตตนคร พระนิพนธ์ในสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก จะอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ